งานโคนัน Pop-Up Store ที่ MBK นะครับผมนี่ทางเข้ามีทั้งโคนันไฮบาระและจอมคิดเลย เข้ามาเราเจอ trailer หนังแล้วก็จะมีซุ้มถ่ายรูป โคนันกับไฮบาระแล้วก็ซุ้มลายโปสเตอร์ให้เราดู มาเดินกันต่อ ห้องนี้จะมีเป็นชินิจิกับรัน พร้อมกับตัวอย่างหนังอีกรอบหนึ่งและนี่ครับจอมโจรคิด พร้อมกับจดหมายของจอมโจรคิด เต็มห้องไปเลยเห็นไหมแต่ละอันนี่คือมีข้อความต่างกันด้วยนะ แต่แบบมันก็แบบมีข้อความแอบซ้ำอยู่เหมือนกัน แต่ก็หลายอันดีอะ และนี่เห็นอะไรเปล่า จอมโจรคิดเวอร์ชันเบอร์เริ่มแต่คนเขาถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวมาดูกำแพงนี่ครับ นี่เป็นข้อความ Post-it ที่เราสามารถเขียนข้อความลงไปได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น trailer หนังอีกรอบหนึ่งพร้อมกับโปสเตอร์โคนันกับจอมโจรคิดที่เขาเคยมาฉายก่อนหน้านี้นะครับผม และนี่เห็นไหมเขากำลังเขียน Post-it กันเพียบเลยดูสิโอ้บางคนก็วาดรูปเลยน่ารักดี แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นหอนาฬิกาที่ไคโตะกับอาโอโกะเขาเคยมานัดกัน และนี่ครับผมถัดมาจะเป็นซุ้มขายของที่ระลึกโคนันเดอะมูฟวี่27 แต่บอกเลยก่อนนะว่าแบบมันก็มีของแบบ The Series ปกติมาด้วยเพราะของบางอันเนี่ยเหมือนมาตั้งแต่ปีที่แล้วที่เป็น The Movie ภาคเก่า แต่บางอันก็เป็นของ The Movie ใหม่ก็มีเหมือนกัน นี่ครับผมลองมาดู มีทั้งจิ๊กซอว์พวงกุญแจ standee หนังสือการ์ตูน และแก้วน้ำ จะบอกว่าพอผมมาอีกรอบหนึ่งอ่ะของก็เปลี่ยนไปแล้วเห็นป่ะ อย่างเนี้ยเดี๋ยวลองพาเดินดูนะครับ นี่มีกระเป๋าสะพายกับหมวกเฮจิเข้ามากับโปสการ์ดลายโคนันจอมโจรคิดอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วผลกลับมาไม่เห็นมีนะ แล้วของที่เข้ามาตอนแรกๆอะไรเงี้ยก็หายไปแบบบางทีก็ขายออกหมดแล้วอะครับผม แล้วอันนี้ก็มีของลายใหม่เข้ามาแทนด้วยเหมือนกันก็คือจะเห็นได้ว่างานเขาจะจัดถึงวันที่ 30 กันยายน ลายของก็เข้ามาเรื่อยๆเลยแหละ คือแบบของไหนหมดมาเขาก็หาของมาเติมเรื่อยๆอย่างอันนี้แก้วน้ำอันนี้มาตั้งแต่ตอนแรกเลย ส่วนเสื้อเนี่ยจะบอกเลยว่าตอนแรกอะมีเป็นลายอื่น แล้วไปๆมาเขาเหมือนมีเพิ่มลายสลับลายมาขาย ส่วนหมวกเนี่ยก็เพิ่งมีมาขายตอนช่วงหลังหนังฉายแล้วเหมือนกัน แล้วนี่จะเป็นที่รองเมาส์คีย์บอร์ดพวกนี้นะครับผม ส่วนนี้เป็นสมุดจอมโจรคิด กับเนนโดรอยของจอมโจรคิดโคนัน และมีคุณอมูโร่ด้วยเห็นป่ะ และนี่ครับผมพวกพวงกุญแจพวก standee กล่องข้าว แล้วก็พวงกุญแจเข็มกลัดแบบเวอร์ชัน The Series ก็มี แบบเป็น Griptok ของมือถือก็มีนะ เป็นทั้งแบบลายโคนันชิจิอะไรก็มีนะ แล้วก็มีพวกเข็มกลัดด้วย แล้วอันนี้ก็มีแบบพวกป้ายแขวนด้วยนะครับ หรือนี่อันนี้จะเป็นแท่นตั้งโชว์ไฟ LED ครับผม หนังสือการ์ตูนเล่มเก่าๆก็มีขาย อันนี้ก็เป็นของข้าวแบบพลาสติกแล้วแบบดูแบบใสๆก็มีเหมือนกัน อันนี้มีป้ายโปรโมชั่นเดินซื้อครบ1,500ได้ถุงผ้าฟรี หรือใครแบบดวงดีอ่ะไปสุ่ม lucky bag ได้มีทั้งราคา 2,000 กับ 1,500 แล้วตรงนี้จะเป็นทางออกนะครับผมจะมีทั้งป้ายให้ถ่ายรูปอีกรอบหนึ่ง กับพวกป้ายที่ระลึกแล้วก็นี่เห็นไหมลาย ที่เป็นลายเส้นบนแฟ้ม SF แล้วก็เป็นเศษบอกข้อความบอกอีกทีหนึ่งแล้วก็มีให้ถ่ายรูปอีกช็อตหนึ่งครับผม ก็เท่านี้แหละครับผมขอบคุณครับ